สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ
ใครนะคะตอนนี้
วันนี้นะคะ วันนี้ค่ะ ป้าจำลองสหายลุงพล มาบุกบ้านใครก็บ่ฮู้ว่าเขาสิแจ้งจับเฮาหรือบ่แจ้งจับก็บ่ฮู้เด้อ แม่พีนี่ก็มาด้วยกันก็ลงเรือลำเดียวแล้ว เจ้าระวังเด้อ ข่อยพามามั่ว
ไปไสก็ไป
อุ้ย เจ้าก็บ่เว้าบ่เตือนข่อยเนาะ
ไปไหนไปด้วยกัน
เจ้าฮู้จักบ่
เจ้าพาขึ้นเขาก็สิขึ้นเขาพาลงห้วยก็สิลงห้วย
ไม่ใช่ เจ้าฮู้จักอยู่บ่ว่ายายนี่พามาบ้านไผ
โอ้ย บ่รู้
เจ้ายังบ่ฮู้
แวะ แวะ แวะก็แวะโลดแล้ว
ถ้าเกิดว่าเขาขังร่วมเฮาสิว่าจังใด
นอกอนำกันเท่านั้นแหละตัว
มาค่ะ นอกอนำกันก็ไม่เป็นไรค่ะ
เท่านั้นแหละตัว โอ้ย
อุ้ย ข่อยนายหลายวะ
โอ้ บรรยากาศตรงนี้มัน
โอ้โห บรรยากาศ บรรยากาศแน่นอนชะมัด โอ้
แน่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 
เออ เออ แบบนั้นละกูฉันสิบ่ได้หยัง
โอ้ย
หันหน้ามา
ว่าจังได๋
โอ้โห ไปอยู่ กทม. หรือไปอยู่กรุงเทพฯ ร่ำรวยร่ำ
สกล อยู่สกลครับผม
อื้อหือ นึกว่าลืมคุณแม่คนจนๆ คนนี้แล้ว
<laughs>
คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ
มีค่ะ
มีว่าไงกากบาทเลย
<laughs>
ฮะ ลงผู้ใหญ่บ้านน่ะ
แม่บอก
เจ้าบ่ลงบ่ผู้ใหญ่บ้านน่ะ
บ่ได้ ทะเบียนบ้านอยู่นี่ได
เอา เจ้าคือบ่ย้ายมา
ไม่ย้าย
เฮ็ดพี่จัง
เป็นคนนอกพื้นที่
เออ เป็นหยังคือบ่ย้าย
ไม่ย้าย
ย้ายมาโลด
เราย้ายออกไป 10 กว่าปีแล้วจากกกตูมเนี่ย
บ่
ครับ
ไปอยู่ไหน
อยู่สกล
โอ้ เจ้าเป็นคนสกล
ใช่
ถ้าเจ้าย้ายออกจากบ้านกกตูมไปอยู่สกล
ครับ
เจ้าก็ไม่มีสิทธิ์มา
ไม่มี อันนี้ก็มาอาศัยเขา อันนี้ก็บ้านน้องนิวนี่นะ
โอ้ บ่
เออ น้องนิวนะบ้านเลขที่อยู่นี่
เอ้า
อันนี้เป็น
ตกลง
นิวดิ
ใช่
ตกลงเจ้า มันจังไดวะ
สลับกัน ร้านกาแฟน่ะยายอ้วน
ฮะ
ยายจิม
บ้านยายอ้วน
เออ บ้านยายอ้วน
บ่กาแฟกกอกอะ
แสดงว่า แสดงว่าแม่คุณกีก็สามารถไปลง
เออ เลือกประชามติได้อยู่นู่น
โอ้ เดี๋ยว คุณกีเขาเป็นคนสกลนคร
ใช่
แต่น้องนี่เป็นคนกกตูม
กกตูม
แม่คุณกีเป็นคนบ้านกกอก
ใช่
งึดหลาย
ตาฮงเป็นคนบ้านกกตูม
ตาฮงเป็นคนบ้านกกตูม
เออ
แล้วต่อไป
เอาโทรศัพท์ไหมลูก
เดี๋ยวต่อไปค่อยจะให้กิ๊กค่อยย้ายไปบ้านเลขที่ค่อย
ไปโลด
เจ้าสิว่าจังได
ไปคุยนำยายจิมโลด
บ่ต้องคุยเรา
ยังบ่เห็นหน้าเราอยู่นี่
เอ้า อยู่ในงานเด้
บ่
เขาบอกว่าค่อยยกให้เจ้าเฒ่าค่อยว่าซ่าน เรามั่นใจเด้
เขาจะไปอันนั้นอยู่มั้ง เขาจะไปทำฐานอันนั้นอยู่ เก็บกระดูกบ่
โอ้ เออ พูดถึงแล้วก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ คุณกี
ก็
ค่อยมาอยู่ใด
มางานศพนั่นแหละ ถึงยาวเนี่ยนะ 2 วัน 3 วันนั่นแหละ
ไม่ใช่ค่อยมาอยู่แต่ให้แม่พีทำคลิปบ่ฮู้ว่ามันลงหรือบ่ลงวะ ว้าว
มันนาทีเดียว
โอ้ย งึดหลาย
ขาว ไปลูก
ยังไม่ทันได้ทานข้าวบ่
ยัง ทำความสะอาดบ้านเนี่ยนะ
บ้านเขาทำไมคุณต้องมาทำความสะอาด
โอ้ย มันรกเลยเนาะ มันรกก็ทำตัวพวก
พิลึก
นึ่งข้าวก็ยังบ่ได้นึ่งอยู่
แล้วคุณนิวอยู่ไหนคะ
จักไปไสแล้ว ไปเก็บผักอยู่นู่นแล้ว
เดี๋ยวเราไปซูมหน้าคุณนิวก่อน
ว่าสิเมือละเบิดนี่ ว่าสิเมือละเบิดนี่เก็บกับข้าวกับน้ำเนี่ย
มา อีหยัง ไหนคุณนิว
จะอยู่เฮือนนี่นะพี่กิ๊
ไหนมายืนดูสิ
อ๋อ ก็จะกิน
โอ้ เฮ้ย เฮ้ย
แต่เฮือนในบ้านเนี่ย
เฮ้ย แม่พี
ใช้เพื่ออยู่
โตบ่เรียบร้อย
เขาหุ่นเล็กนะ
เล็กอยู่ว่ะ มันใหญ่คือเก่าบ่แม่
บ่ ไหนมา
เขาเรียกว่าแต่งตัวสบายสบาย
แม่น มาหา
ไหนเปิดดูซิหน้านะ โอ้โห หน้าเด็กจังเลย
โอ้ย อย่าไปหาเปิด ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่กับหน้าร่าง
เจ้าคือหุ่นดีแท้วะ
เฮ็ดเวียกเลยแม่
เฮ็ดกินหยังน่ะ คืออันเก็บผักคะนำ ไอ้ ทั้งบักเถิม
ลูกชายอยากเอาทอดใส่ไข่ค่ะ
อ๋อ เจ้าคือหุ่นดีแท้
โอ้ย อายได้ดิ บ่ได้ออกกล้องหึง <laughs> แม่ก็บ่ได้ใส่เลย เขาสิให้ละเบอร์
ว้า อีหลีเนาะ อายได้นี่ เจ้าว่าบ่
ฮะ
จากหุ่นใหญ่จนหุ่นเล็กน้อย เจ้ากินหยังมา
กินโกโก้หมูป่าค่ะ
บ่
กินโกโก้หมูป่า
กินแลงแท้
ฮะ
กินวันละกี่ซอง
กินส่วนหลายนะ ตอนเช้านะกินกาแฟ
แต่ว่า
แม่
แต่ว่าบ่
ตอนแลงนะกินโกโก้
แต่ว่าบ่กินข้าวใช่ไหม
กินอยู่ได กินปกติเลยค่ะ แต่ว่าตัวนี้นะมันคุม ไอ้เวลาเฮากินนะแม่ มันช่วยในการเผาผลาญ
โกโก้นะนะ
แม่นค่ะแม่น คือตอนเช้านี่เฮาก็กินกาแฟกินข้าวกินอย่างปกติเลยได้นี่ ก็คืออย่างนี้แหละ กินตลอดบ่ได้ว่าอันนั้นเลยได้
อันนี้ยังไม่ได้กินข้าวบ่
ยังไม่ได้กินข้าว
กินข้าวสายแท้เจ้า
กินข้าวสายแล้ว หากะพากันเมี้ยนทำความสะอาดนี่แหละแม่
อ้า ข้อยก็งึดว่ะ
บ่เห็น
ไม่เคยรู้เลยว่าจะหุ่นสแลนเดอร์ถึงปานนี้ เจ้าคิดอยู่บ่
นี่แม่มันเข้ามาอีกรอบหน้าละแห้งละหุ่นงามกว่านี้อีก
โอ้โห เฮ้ย เฮาบ่สั่งกินบ่โกโก้
ไม่ ต้องลองได้ค่ะ
ข่อยพอแล้ว ข่อยน่ะมันจ่อยแล้ว
จ่อยแล้ว
เอากว่านี้มันสิปิว
ยายได้ใส่ยายพอดีมา
ยายก็พอดี พอดี สวยแล้ว
กำลังงามแล้ว กำลังงาม กำลังงาม
ไม่ได้สั่งอยู่สอง
พากันไปด้านไหนมาแม่
เอาไปนี่ไงงาน
โอ้ งานบวช
สั่งอีหยัง
สั่งโกโก้สองกล่อง ยังไม่ได้ไปให้เมเดย์อยู่นี่
โอ้ จะลาบหมูวะ
ลาบหมู ลาบหมู
นี่ค่ะ เพิ่นสิลาบหมูค่ะ
พ่อยังเห็นพออีเถิมเนาะ
แต่ว่าข้อยเห็นอันแม่เจ้า
บ่กินหมูน่ะคุณกี้
ลาบหมูแล้วก็แกง
ข้อยงึดเจ้าอีหลีวะ
ยาย พุ่งเอาแบบนี้ได้ได้ติเฮ้ย
ว่าอีหลีใด เจ้างึดอยู่บ่ ข้อยงึดว่ะ
ไม่ เฮาขายผลิตภัณฑ์ เฮาก็ต้องเอาเจ้าของทดลองก่อนได
คนอื่นทดลองเดี๋ยวเป็นเรื่องเนาะ
แม่นแม่น เขาสิว่าเฮาเอาผู้อื่นมาขี้ตั๋วได
แม่นความ
เฮากินเอง เฮาเห็นผลเองนี่ คนเขายังมีความน่าเชื่อถือต่างกันเลยแม่
ข้อยก็เชื่อว่ามันคือพิลึกเลยว่ะ
แม่นบ่
ข้อยยังงงเลยว่ะ คือเฮ็ดได้ปานนั้น
นี่ ขนาดบ่ได้อดข้าวอดน้ำได้
กินธรรมดาแม่นบ่
ว่าซั่น เออ ตกแลงมาอันเป็นขวดนะแห้ง
บ่ บ่แล้วมื้อใดเจ้าจะกลับบ้าน
กลับมื้อนี้แหละค่ะแม่
อ๋อ
กลับ พากันกลับมื้อนี้แหละ มา แต่ว่าหลายมื้อแล้วตั้งแต่มางานศพตะปู่เราโห
แต่ว่าอัน
เอาเลย
ชุมเจ้าอยู่พุ้นกับแม่ก็เที่ยวมาหาเพิ่นอยู่ได้ล่ะ
แม่นว่า
เออ มาทำคลิปอยู่
นั่น เราเว้าอยู่
มื้อนั้นก็มาซื้อเป็ดซื้อไก่พาเดียวกินสามคนบ่เบิด หอบเมือให้ตาถากิน ตาถาย่างบ่ได้
เอาเราไปหยัง
เป็นโรคเกาต์เลยกินเป็ด
โอ้
เออ อุ้ย มาแล้วได้เฮ้ย มาแล้ว
ลงไปไทย
ใครมาส่งเจ้า
อันหลานมาส่งปากทาง
เสื้อนี่ใครให้ว่าคือเจ้าของกระดอ
โอ้ย ลูกสาวซื้อให้
เออ
ไปอุดรแล้วเขาซื้อให้ สวยไหม
สวยค่ะ สวยมาก
ขอบคุณค่ะ
ไปเข้าบ้าน
เข้าบ้าน โอ้ย อันมาส่งแล้ว เขาเจ้าไปส่งแล้วว่ะ กูจะติดเอากุญแจมอเตอร์ไซค์ไปแล้วไปเยาะเพลย ไปป้อนบ้านอัน ไอ้หนุ่มแหละ คอยก็บ่เห็นจะคือ ไปขึ้นไปทางเลย
เอ้า เจ้าจะไปนั่งพักผ่อนอยู่ไส
พักที่เลยก็พักผูกกับข้าว
โอ้ย อันนี้ก็เอ็ดอยู่ ยังเอากับข้าว
เอาข้าวมาเหอะ
คือหมู
ยายมาอยู่พิมพ์
แม่พอแล้ว เขาไปที่เราเบิดขึ้นนะ นิดน้อยขึ้นนั้นเด้ เขานอนบ่
คืออันกรอบบ่ กรอบดูคือ
เออ เขาบักหมองเขาขาว โอ้ เล็กน้อยหลานลูกมันนี่แหละ
ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายเด้อ
ค่อยขยายนั้นเพื่อเขาและเพื่อเขาเป็น
ผักผ้า นี่ค่ะ ผักหวานค่ะ ยายก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ มาอยู่ต้นผักหวาน งามมากเลยค่ะ ไม่มีใครเก็บค่ะ จบคลิปแค่นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้คุณยายคนโก้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย thank you หลายเด้อ